เหมือนนั่งรถคนแก่เลยนะฮะไอ้เหี้ยกลิ่นพิมเสนหึงเลยนี่จะทางตรงอยู่นะแล้วทำไมพวงมาลัยเป็นอย่างนี้อะฮะโอ้โหไม่น่าจับเลยฝุ่นเต็มเลยแล้วเขาไม่ได้ล้างมาให้เลยเหรอนี่รถพระใช้มาก่อนไหมเนี่ยมันมีกลิ่นเหมือนจีวรพระอะไรไม่รู้
มาถึงก็มีอาการให้เห็นนะ
จับตรงไหนเจอตรงนั้น
เดินไปเลยแท็กเลยอะ
<laughs>
แตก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 
สวัสดีครับ Moment Racing นะฮะผมก็มาอยู่ที่หน้าบ้านไอ้จ่าแตงนะฮะหลังจากที่คลิปก่อนหน้านู้นนะฮะที่เราเห็นว่ามันไปออกเวสป้ามานี่รถคุณเหรอ
ใช่ นี่โอ้ไม่ได้เอาของใครมาด้วย
จริงปะเนี่ย
นี่กุญแจยังอยู่เนี่ย
ผมเห็นวันนั้นคุณถ่ายลง Facebook อยู่
Yes
จริงๆอีกอาทิตย์หนึ่งนะฮะมันก็ไปออกรถ Honda มีนะครับผมภายในระยะเวลา2อาทิตย์มันออกรถมา2คันครับเวสป้า1คัน Honda Civic FD 1คันนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ ดูครับคุณผู้ชม
ขอสัก5 นาทีก็ไม่ได้
โอ้โห โอ้โหดูล้อดูล้อกังมากอะตอนมาเจอกันล่าสุดตอนนั้นที่ไปห้องพี่ต้อมคุณก็ไปสอยนิวเวสป้าสีส้ม
สีส้ม
แป๊ดมา1คัน
แป๊บ
หลังจากนั้น1อาทิตย์คุณก็ถ่ายรูปโชว์กุญแจ
แล้วกุญแจ
เหมือนรายการทีวีว่าไปรับมอบรถกันยังไงครับคุณ Civic FD มันมาโผล่ได้ไงตอนแรกเห็นเป็น Lancer EX อะไรไม่ใช่เหรอที่คุณถามผมอยู่
เอา หาแล้วติดปัญหาเรื่องราคากับไฟแนนซ์นิดหน่อยเขาปล่อยไม่เต็มก็เลย
อ๋อ
แล้วคันนี้พอดีมันถูก
นึกว่าแบบนึกถึงความหลังอะไรครั้งเก่าที่แบบกับ Civic FD อะไร
FD สีขาวใช่ไหม
<laughs> ไปซื้อมายังไงอะไรยังไงมีคนลงขายหรืออะไรยังไง
ก็ไปที่เต็นท์แหละเขาก็แนะนำว่าคันนี้มันเพิ่งมาถึงแล้วเขาตักมาถูกมากแล้วก็รู้จักกันเขาตักไปทั้งให้เราทั้งอย่างนั้นเลยเดี๋ยวปั้น
ก็คือเหมือนก็เต็นท์เขาไปรับซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ทำเพื่อที่จะทำขายในเต็นท์
ใช่ ตอนนี้เอามาก็ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยเพิ่งตามหาพวกไฟลงไฟเลี้ยวอะไรตามร้าน แต่ว่ามันยังมีจุดที่มันเสียอันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
<laughs>
ขี่อย่างเดียวใช่ไหมมันเป็นเรื่องของเครื่องแล้วที่เรามองไม่เห็นด้วยตาแล้วไอ้ไฟเฟยอะไรมันยังแบบมองเห็น
อ่าฮะ ตอนขับมันมีอาการอะไรไหมตอนเอารถมา
มี
ยังไง
พอรอบเดินเบาอ่ะรอบเกียร์ว่างอ่ะแล้วแอร์มันทำงานอ่ะสั่น
คือถ้าสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไปด้วยกับปิดแอร์เนี่ยต่างกันรอบเครื่องยนต์อันนี้มันออโต้หรือ
ปิดแอร์ ออโต้พอรอบแอร์ทำงานสั่นปะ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 อันนี้ถามพวกช่างเขาแล้ว
แล้วนี่เขาแจ้งมาปะตอนที่ไปซื้อรถเขาบอกมาปะ
ก็ผมเจอที่หลัง
ก็มึงอยากได้ก็เอาไปเลย
<laughs> หรือว่าเขาเรียกว่ากล่องสุ่ม
<laughs>
เอาใช่อยากได้คือเอาเลยแต่ว่า
มึงซื้อง่ายไปอ่ะ
แต่เราก็ไม่ติดไงอย่างที่บอกว่าซื้อมาเพื่อไม่ได้ทำเดิมอยู่แล้วอย่างที่เคยคุยไงว่าเจาะออกเจาะออก
อยากท่อฟ้ามึงบ้าปะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเข้าหน้าฝนมึงจะบ้าปะมันสีอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่น่าจับเลยฝุ่นเต็มเลย ก็คืออยากพาไปหาหมอไปหาช่างก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เดี๋ยวพาไปหาออฟแล้วกัน Honda ให้มันไปดูให้แล้วกันว่าแบบเบื้องต้นที่แบบซื้อรถจากเต็นท์มาโดยที่แบบเต็นท์ก็ยังไม่ได้บิวให้ด้วยก่อนขายก็คือไปเอามาก่อนเลยจะหนักไม่หนักก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ เอา นี่ให้ดู
อ่ะ
เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเห็นปะ
คิ้ว
ใช่คิ้วพวกเนี้ยเดี๋ยวต้องไปทำใหม่
โน่นนี่นั่น นี่โดนมาเหรอ
เนี่ยพวกนี้เห็นตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าไม่ติดไงเพราะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นอันใหม่
แล้วเขาไม่ได้ล้างมาให้เลยเหรอ
เขาล้างแต่ว่า
โอ้โห
จอดอยู่ข้างบ้านไง
คันไหนคันนั้นจริงๆครับดูข้างในหน่อยดิดูข้างในหน่อยดิ นี่รถพระใช้มาก่อนไหมเนี่ยมันมีกลิ่นเหมือนจีวรพระอะไรไม่รู้
พิมเสน
ไหนก็โอเคเกียร์โต้โอ้โหแล้วกลิ่นพิมพ์เสนแรงมาก
อยากรู้แล้วว่ามันเป็นอะไรบ้างจะได้แบบเตรียมเงินเตรียมทองถูก
งั้นไปเลยไหม เฮ้ย
โอ้แป๊บเดียวติดโอเคแล้ว
มันดังอะไรวะ
นั่นน่ะเดี๋ยวเนี่ยนี่คือคำถามที่ไปถามออฟช่างออฟเนี่ย
มันดังอะไรวะทำไมรอบมันเดินแปลกๆเดี๋ยวว่ากัน
นี่คือคำถามที่ผมจะไปถามดังอะไร
ก็นะครับไอ้จ่าครับด้วยความที่เป็นวัยรุ่นใจร้อนครับซื้อมาอยากได้กูก็เอาเลยเดี๋ยวพาไปหาหมอกันนะครับไปหาออฟ V-Pro กันนะจ๊ะไป นี่มีชื่อยังเนี่ยปกติเขาชอบตั้งชื่อกัน ชื่ออะไร
The Black
ไอ้เหี้ยรถสีอย่างกับ
ยังไม่ได้ทำสี
โอนตินพอเข้ามาในรถก็เหมือนนั่งรถคนแก่เลยนะฮะไอ้เหี้ยกลิ่นพิมเสนหึงเลยนี่ดูครับนี่ห่อหนึ่งตรงไหนอีกห่อหนึ่งเนี่ยฝั่งนู้นมันเนี่ยโอ้โห
ฝั่งนี้ หอมดี
มึงอารมณ์ไหนเนี่ยพิมเสนในรถจ่าบอกว่า อันแรกเลยคือบั๊กที่
เกน้ำมัน
เกน้ำมันมันเต็มอยู่ตลอด
ใช่บางทีมันก็หายไปเลย
อ่ะฮะ มันน่าจะ error หรือไม่ก็เป็นที่รูปรอยหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เนี่ยมีปัญหาที่สองนะ
เห็นบอกว่าเมื่อกี้ตอนนี้เราขับทางตรงอยู่นะฮะนี่ฮะ
ปัญหาที่สามมาดู
แล้วทำไม พวงมาลัยเป็นอย่างนี้อะฮะ
ต้องไปตั้ง่
นี จะทางตรงอยู่นะแล้วทำไมอย่างเงี้ย เอียงขวาเพราะตาลักปะเนี่ย
นี่ปัญหาที่สามต้องไปตั้งศูนย์หน่อย
ความจริงตั้งศูนย์มันไปเลยก็ได้นะไม่ต้องรอไปเนี่ยตามร้านทั่วไปขับมาได้ไอ้เหี้ย
นี่แหละสามปัญหาแล้วงั้นเนี่ยประมาณเนี้ย
อันนี้คือ
ใหญ่ๆ
ภายในรถนะฮะแต่เดี๋ยวตัวเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปให้หมอดู หักเลยหักเลย นี่เขา EG 3 ประตู 4 ประตูจอดเต็มเลยมึ
หักขวาครับ
งเอา FD มาได้ไงเนี่ย อาร์ตจ่าดูดิเขา3 ประตูเต็มซอยมึงเอา FD มาตอนนี้เรามาถึงช่างออฟแล้วครับ
มาถึงก็มีอาการให้เห็น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะก่อนมีอาการแดดมันแรงเลยครับที่นี่ทำไมสีผมคุณเปลี่ยนไปเนี่ยคุณน้อง <laughs> แซวแซวเป็นไงเสียงอาการ
เนี่ย มันเดินไม่ครบสูบ เนี่ยพี่ตั้มลองไปดูที่ท่อเสียดิ เห็นไหมมันจะเดินเป็นจังหวะ
เนี่ย บอกเลยไม่รู้
อย่างเงี้ยเดินไม่ครบสูบ
แล้วตอนขับเป็นไงบ้างจ่า
เปิดแอร์ยิ่งต่ำเลย
พอรอบเดินเบาเนี่ยเครื่องแม่งสั่นตอนแอร์ทำงานมันก็สั่น ใช่ไหมมันน่าจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก ใช่
เดินเบาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ก็เลยไม่รู้ว่า รอบ
แต่เสียงมันแปลกๆกันนะบอก
ก็ มันไม่ครบสี่สูบ
อ๋อ
เข้ามาก็ได้เรื่องแล้ว
คืออย่างเงี้ยมันเดินไม่ครบสูบแต่ถ้าเป็นพวก
ครับ
EGK เนี่ยมี header มันก็จะแยกท่อใช่ไหมพี่แล้วก็น้ำหยอดได้แต่อย่างเงี้ย เราหยอดไม่ได้แต่ว่าไอ้พวก FD เนี่ยคอยมันชอบพังจริงๆอะผมว่ามีคอยอยู่แต่ว่า พวกยืมไปลอง
ก็ต้องคอยก่อนถ้างั้น
นี่เป็นตั้งแต่ซื้อเลยพี่
ใช่
ห้าวไงอยากได้ปุ๊บซื้อเลย
ถูก
เครื่องมาอะไรนะ R18
R18
ใช่ไหม R18
เดินไปเลยแท็กเลย
เดินเลยแท็ก
ช่างแซวอ่ะ
แตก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 
เมื่อกี้ตอนนั่งมากูยังไม่ค่อยได้ยินเว้ยแต่พอมึงถอยเมื่อกี้พอมาอยู่ข้างนอกรถอ่ะรู้สึกว่าแบบมันแตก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 
ลั่นเลย หลัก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 
ความจริงมันไม่ค่อยไม่ควรจะเป็นเสียงแบบเนี้ย
ถ้าดึงอย่างนี้แปลว่าสูบนี้ไม่เป็นไรแต่อาจจะดึงแล้วไม่เป็นไรหมดทั้งหมดก็ได้นะเพราะบางทีเคสอย่างเงี้ยบางทีวาล์วยันก็เป็นไปได้ ถ้าดึงแล้วมีอาการอ่ะแปลว่ามันไม่เสีย
เหลือ2ตัวฮะ
มันจะมีหัวเทียนคอยแล้วก็หัวฉีด
3อย่างนี้
3 สาเหตุ
ไม่มีอาการ
เรียบร้อยอันนี้
สูบนี้น่าจะใช่แต่เราต้องยังตัดประเด็นไม่ได้เราต้องดึงที่เหลือด้วย
เหมือนในสูบ3เมื่อกี้มันดึงมาแล้วไม่มีอาการนะ
ชัดเลย นิ่งอันนี้นิ่งเนาะเห็นภาพเลย โอเค
นี่คือที่ออฟบอกว่าเดินไม่เต็มสูบ
ใช่
คือสูบนี้
คือสูบนี้
เพราะเนี่ยดึงหัวเทียนมาแล้วก็ ไม่มีผลอะไรแสดงว่าสูบนี้ไม่เดินมันนอนอยู่มันนอนอยู่
นอนอยู่
มันนอนอยู่
ไม่ใช่
มันแงบอยู่มันแงบอยู่
ไม่ใช่นอนหรือเดิน
อันนี้น่าจะชัดแล้วใช่ไหมออฟ
ที่ดับเครื่องก่อนพี่อันนี้คือวิธีผมนะเราสงสัยว่าเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
เรารู้แล้วตอนนี้เรารู้แล้วสูบ3ผิดปกติแต่เราไม่รู้ว่ามันผิดปกติจากอะไรอันนี้แคบลงละผมก็อยากรู้ว่าคอยมันพังจริงว่า ก็ดึงเลยอันนี้คือ3เอา4เอาที่ดีอยู่มาไว้ในที่สงสัย
ตกใจที่เห็นมันง้างก็จะมาตีกูอ่ะมันเอานี่เกี่ยวเห็นท่าควักแม่งใช่เลยท่าควักนี่โฟคิงเลยเมื่อกี้
แล้วก็อันนี้คือที่เราสงสัยว่ามันเสียอ่ะสตาร์ทพี่ถ้ามันย้ายตามไป4ก็แปลว่าคอยแต่ถ้า3ยังมีเหมือนเดิมก็แปลว่าคอย3ไม่พัง
ที่เสีย
ไม่ใช่คอย เนี่ย
คอยยังใช้ได้
แปลว่าคอยยังใช้ได้ตัดทีละ choice ไงพี่3ยังเป็นอยู่นะ
แต่เมื่อกี้เราสลับคอยมาแล้วนะมึงดูดิจ่าวันเนี้ยวันหยุดเขาไอ้ห่า
อ๋อเฮ้ย
เนี่ยเขาแต่งตัวหล่อไปทำบุญมาแล้วมึงมาให้เขามาเปิดเครื่องมือมาจับเครื่องมือเลยเนี่ยวันนี้วันอู่ปิดด้วย
สบายมากพี่
<laughs> เขาเตรียมจะไปเที่ยวสงกรานต์แล้วมึงมาโอ้โห
ยังจองที่พักไม่ได้
<laughs> ต่อไปจะเช็คหัวเทียนอยากรู้ว่าเป็นหัวเทียนไหมก็คือลองเอามือจับดูข้างหลังถ้าผมสั้นๆติดมือแสดงว่าหัวเกรียนนะน่ะ
อ่า อันนั้น
เกียร์
ทรงผมไม่ใช่เทียน
เหมือนกันพี่สลับเหมือนคอยถ้ามันไม่ตามก็แปลว่าไม่ใช่ แต่หัวเทียนสภาพก็หนักใช้มันหนักอยู่นะครับอันนี้คือหัวที่
หัวสี่
ปกติสูบนี้ไม่ทำไม่น่าร้อนหรอพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้บ้า บอกกันก่อนสิ
สตาร์ทพี่ ไม่ตาม
หัวเทียนเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยหมดหลับแล้ว
เดิมเหมือนเดิม เอ๊ะอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยดึงมาแล้วนะ
3สูบ
เฮ้ยนี่เรา City Turbo ป่ะเนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยวผมก็จะบอก
ไหนบอกว่าซื้อ Civic FD มานี่เอา City Hatchback Turbo 1000 cc 3สูบแต่อันนี้ไม่มีเทอร์โบมา
ถ้าอย่างนี้ไม่น่ารอดจากหัวฉีด หัวฉีดน่าจะหลับ อันนี้คืออาการแรกที่ชัดเจนคือถ้ามันเดินเรียบเนี่ยขี่ดีแน่นอนเดี๋ยวรอบหน้าเรานัดกันเนี่ยผมจะเช็คหัวฉีดก่อนจะยังไม่สั่งอันนี้มันต้องมีเวลารื้อละเพราะว่ามันอยู่ใต้แผงไฟวอลผมกลัวอะไรปะล้มติดแก๊สมาผมกลัวมีปัญหาบ่าวาล์ว มันเลยเดินไม่ครบสูบไม่เรียบวาล์วอาจจะรั่วจุดระเบิดไม่ไหว
ทีนี้อย่างต่อไปที่ผมไอ้นี่เจน้ำมันอ่ะมันขึ้นเต็มตลอดบางทีมันก็หายบางทีมันก็เต็ม
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้
คือเกไม่ตรง
ใช่เกไม่ตรง
อันนี้ต้องเช็คลูกลอยก่อนเพราะนี้มันเป็นดิจิตอลเนี่ยครับใช่ไหมครับมันขึ้นเป็นเม็ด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 
เม็ดมันเต็มตลอด
ต้องเอาคาราไมล์แก้
ใช่เพราะคันช่วงนี้หน้าร้อนอะไรครับเนี่ย แล้วอย่างอื่นนะช่างสมมติว่าแบบคนที่ซื้อรถมาควรจะให้ช่างมาดูอะไรเบื้องต้น
ควรเปลี่ยนชุดนี้ครับชุดลูกรอกตั้งชุดสายพานหน้าเครื่องรุ่นนี้มันเป็นโซ่แล้วส่วนใหญ่ข้างในมันไม่ค่อยมีอะไร
อันนี้คือไม่ได้อ๋อบอกไม่ได้สักแต่ว่าจะเปลี่ยนแต่ที่ดูจากอาการที่ดูจากสภาพแล้วน่าจะมานับหนึ่งที่เราเหอะ
ใช่ครับเนี่ยมันเริ่มออกขุยบ้างแล้วก็ผิวเป็นมันวาวแล้วครับแล้วก็เป็นริ้วๆร่องๆแล้วก็เดี๋ยวถอดฝาครอบวาล์วตั้งวาล์วใหม่นะครับเนี่ยพวกกาวพวกอะไรเนี่ยเคลียร์ใหม่หมดเลย ครับแล้วก็พวกกรองอากาศ
กรองครับ ตันไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
แน่นอน
โอ้โหฝุ่นกลางเลย
กรองอากาศไปแล้วสายพานไปแล้วดูแท่น
เครื่อง
อ๋อต้องเปลี่ยนนะครับพี่ตั้มใส่เห็นไหมไม่รู้ มันฉีกเห็นไหม
นี่ใช่ไหม
เห็นว่าพี่เห็นรอยแตกปะ
ใช่ใช่ใช่พวกบูทยางมัน
ใช่ครับ
ไปแล้ว
แท่นกระดูกหมานะมันเหมือนกระดูกหมา
อ๋อมันเป็นทั้งเซตนี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทั้งแขนมันเลย
ใช่ครับ
มันเป็น2ตัวเหรอ
ใช่ครับตรงนี้เดี๋ยวผมเช็คเพิ่มเติมให้วันที่รถมาเพราะต้องยกรถ
ใช่มันต้องรื้อออกมันถึงจะเห็นนะอันนี้น่าจะหมดยังออฟจากการเช็คเบื้องต้นของรถที่เพิ่งซื้อมือ2มาหรืออะไรอย่างนี้ของเหลว
ของเหลวจริงๆควรเคลียร์ทั้งหมด นะเห็นไหมครับแทบจะไม่เหลือ รั่วตรงไหนบ้างก็ยังไม่รู้เลยผมต้องดูข้างหลังเพราะว่า
มีรั่ว
อยู่ข้างหลังครับอาจจะเป็น power ก็ได้ครับที่พี่บอกคุณหยดอ่ะ เนี่ยเพราะเนี่ยมันไม่มีเลยแม้แต่มิลมันยังไม่ถึงเลยเดี๋ยวผมเติมให้ก่อนดีกว่า
เพราะเราจอดอยู่บ้านมันก็เป็นจุดใต้พื้น
แมวไปเยี่ยวก็ใต้ท้องรถ
เยี่ยวแล้วมัน
คุณน่าจะแดกมรกตไปอย่างนั้น เยี่ยวมามันแถบเลยจับตรงไหนเจอตรงนั้น มีไหมครับเนี่ย
มีพี่ไม่ขาดครับแล้วก็ยังไม่ค่อยดำด้วยครับ
เหมือนกับเพิ่งเปลี่ยนมาให้ตอนซื้อหรือเปล่า
แต่ก็อยู่ที่น้ำมันอะไรด้วยนะครับถ้าพี่รู้ก็ใช้ต่อสบายใจแต่ถ้าไม่รู้ก็ถ่ายทิ้งแล้วเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ที่เราดีกว่าเปลี่ยนใหม่
<laughs>
เรายังรู้ตั้งแต่เริ่ม
แล้วก็นี่ฮะน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยขาดหรอกครับถ้าขาดเกียร์มีอาการละพี่รู้ปะน้ำมันเกียร์
ว่า
CVT หรือ ATF มันดูยังไง
ดูยังไง
ถ้าไม่ได้ไปเปิดดูในสเปค
สี
สีได้นอกจากสีดูง่ายเลยนี่มันจะเขียน
ตรงก้านที่ดู
เขียนที่
ใช่ครับ
น้ำมัน
ใช่ครับมันจะเขียนเลยครับว่า
เขาจะเขียนไว้
ATF ก็คือน้ำมันเกียร์ออโต้ธรรมดาแต่ส่วนใหญ่แล้ว Honda ก็จะใช้ของ Honda เพราะ Honda มีทั้ง ATF ทั้ง CVT
CVT อย่าง PVC ก็จะเป็นสีฟ้า
ใช่ครับ
ท่อเป็นท่อประปา
นึกออกใช่ไหม
แล้วก็ระบบหล่อเย็น
อันนี้น่าจะเติมเป็นน้ำธรรมดามา
ใช่ครับก็ไล่น้ำเปล่าทิ้งครับแล้วก็ใส่หล่อเย็นเพราะนี่น้ำเปล่าแน่นอน
ไม่ใช่น้ำดื่มด้วยใช่ไหมเนี่ย
จริงๆน้ำในหม้อน้ำเขาให้ใช้น้ำกลั่นนะคือมันไม่มีคลอรีนไม่มีสารอะไร
อือฮึ
ในน้ำประปาใช้น้ำกลั่นขวดขาวๆอะครับ
อ่าฮะแต่ถ้าดีกว่านี้ก็ควรเป็นหล่อเย็นเลย
ดีครับเพราะว่า
มันตรงสายพูดง่าย
มันเพิ่มจุดเดือดในระบบไม่เป็นสนิม
พอที่เขาห้ามกันน้ำกงน้ำก๊อกคือมันกันว่าน้ำเป็นสนิมใช่ไหมข้างใน
ใช่มันมีตะกันตะกอนแล้วก็แบตเตอรี่ดูง่ายๆเนี่ยรูปข้างๆครับพี่ลองลูบดูพี่ว่ามันตุยๆไหม
ตุยๆเหรอ
บวมๆไหม
มีอาการบวมอย่างนี้ใช่ไหม
นูน
มีหน่อย
ๆมันเริ่มจะถึงอายุต้องเปลี่ยนแล้วครับหมดอายุแล้วปกติแบตเตอรี่ก็ใช้กันประมาณ2ปี
จับปุ๊บเจอ
ก็อย่างที่บอกเพราะมันเป็นมือสองมาแต่ถ้าให้มันมาเป็นมือหนึ่งที่เราก็ต้องนับหนึ่งที่เราบางอย่างน้ำมันเบรก
ใช่ อันนี้ถือว่าไม่ดำแต่ว่าเนี่ยเห็นว่ามันก่อนเนี่ย
กระปุกมันกร่อน
อ๋อ ใช่ครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะถ้ามันไม่รั่ว ระบบเบรกสำคัญมากเลยพี่ขับแล้วเวลาเบรกรู้สึกตึ๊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 ก
ตึ๊กตึ๊กตึ๊กใช่ตอดตอดตอด
เนี่ยอาจารย์เป็นรอย
สาเหตุจาก
ถ้าเบรกหมดถ้าเบรกสกปรกอันนี้หมดแล้ว
พอผ้าเบรกมันหมดมันก็จะไป
อ่า
แดกตัวจานใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเลยเป็นรอยนี่ไง
บางทีเราเห็นว่าผ้าเบรกมันยังเหลืออยู่แต่ว่ามันจะมีกิฟที่เตือนมันจะไปสีกระจาน ถ้ารุ่นนี้มีกิฟมันแตะเบรกก็จะได้ยิน
อือฮึ
ปี๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นี้เป็นเส้นเห็นชัดเลย ข้างหลังจานยังสวยอยู่
ข้างหลังยังโอเค
โอ้เนี่ยอย่างนี้คือผ้าเบรกหนา ข้างหลังยังดีอยู่เต็มที่ก็คือ รื้อตัว คาลิเปอร์แล้วก็ล้างทำความสะอาดสลับหล่อลื่นจาระบีมันจะได้ขยับเข้าขยับออกได้สะดวกไม่ติดมันจะได้กินเท่ากันด้วยครับนอกใน
อ่าฮะ หมดยังครับ
ยางครับ
ช่างบอกกูอยากไปเที่ยวแล้วเนี่ย
ยางครับล่องไปไหนหมดแล้ว
ปี16ปีนี้ 2022 6ปีไม่ต้องหันมาดูก็ได้แค่ดูปีก็เปลี่ยนได้แล้ว
โอ้โห 2020 22 มัน
ใช่อันนี้สะพานยางแล้วก็อันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องบูทเรื่องอะไรเดี๋ยวเช็คอีกทีนึงเพราะมันกินไม่เท่ากันนอกในอ่ะ
ใช่
ไปให้
มันยังไม่ได้ตั้งศูนย์มาด้วยพวงมาลัยอย่างนี้เลยเมื่อกี้พวงมาลัยอย่าง
พวงมาลัยเบี้ยวไป
อ๋อ
นี้เลย
เดี๋ยวเปลี่ยนยางแล้วตั้งศูนย์ครับทีเดียว
น่าจะหมดแล้วใช่ไหมออฟถ้าแบบเบื้องต้นที่ลองเช็คดูก็ประมาณนี้ก็อันนี้รู้แล้วตรงไหนควรจะทำก่อนหลังคือเอามานับ
หมดแล้วพี่
หนึ่งใหม่ที่เรามันก็ต้องยอมบางอย่างก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าถ้าใช้ไปสภาพนี้ต่อไปก็พังอยู่ดี
ถ้าทำ อย่างน้อยรู้สักวันนี้ก็ยังดีรีบเปลี่ยนให้หมด
อ่ะสมมุติถ้าจ่ายอยาก modify ถ้าเป็น FD อ่ะควรจะต้องเริ่มต้นอะไรถ้าแบบ
เริ่มต้นจาก reflash ก่อนเลยฮะ step แบบ
อือฮึ
Reflash
step แบบสบายๆกระเป๋าเพียงอย่างให้พร้อมถ้างบเหลือจบ reflash เลยแต่ถ้างบมันเกินใช้ไปก่อนแล้วกลับมา
อือฮึ
reflash
reflash มันจะทำยังไงก่อนต่อรถขึ้นครับ
คือการจูน
ผลตอบรับมา
ก็คือการจูนปรับส่วนผสมอัตราเร่งก็จะดีขึ้นรอบเครื่องก็จะเนียนแอร์ตัดแอร์ต่อรถสั่นกระพืออะไรเงี้ยพวกนี้ส่วนใหญ่แล้ว
อือฮึ อ่าฮะ
90% จะหายหมดเลยถามว่าพอทำพร้อมแล้วเนี่ยเครื่องมันก็เดินเรียบแล้วแหละแต่มันอาจจะยังมีเหลื่อมล้ำกันอยู่เราแค่ลด gap ให้มันน้อยลงครับใช้คันเร่งเงี้ยการใช้คันเร่งเงี้ยมันก็จะติดเท้ามันรู้สึกเลยครับ reflash ปุ๊บเราออกไปลองขับแล้วเอาไฟเก่าโยนให้
อืม
หรือคนที่ขับอยู่ประจำจะรู้เลย ว่ารถมันเบาขึ้นจริงแล้วมันจะประหยัดน้ำมันขึ้น
อันนี้ก็บอกกับลูกค้าหรือคนที่ดูพอเห็นหน้านี่ปุ๊บแบบ3ประตู4ประตูเครื่องดีเครื่องบีลอยมาเลย
เป็นลายเส้นมา
<laughs> ใช่ใช่แต่ว่าอย่างนี้ก็ทำอะไรอย่างนี้ก็เลยพาจ่ามาหานี่แหละแต่ว่าก็นั่นแหละเรื่อง reflash อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันทำ step เครื่องให้มันดีก่อนซ่อมแซมอย่างที่บอกเมื่อกี้มาก่อน
ใช่ เอาให้รถพร้อมขับก่อน ใช่ครับ
แต่ตอนนี้อย่างแรกเลยนะที่เราต้องทำนะ
เราทำอะไร
หลบกระบะก่อน <laughs> ไปวันนี้ก็พอแล้วรบกวนออฟมาเยอะแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับดูเนี่ยเขาจะหล่อไปเที่ยวแล้วช่างไปมึงอะกลัวกลับได้แล้วไปสตาร์ทรถเลยไป Civic Hatchback Turbo เนี่ยเดิน3สูบเนี่ยเฮีย <laughs> หลังจากที่ไปหาหมอแล้วก็เป็นไงมั่ง
หาช่างมาเรียบร้อยแล้วก็ไล่ระดับไล่อะไรคุยเรื่องรายละเอียดแล้วทำอะไรก่อน
ก็ทำเรื่องไงที่สูบมันเดินไม่เต็มแหละแล้วอย่างอื่นค่อยว่ากัน
ก็ ถ้ามันจะแพงกว่านี้หน่อยคือไปทำสีคือทะลึ่งเปลี่ยนแม็กอันนี้ก็คือ
อ๋อ
เรื่องของมึงแล้ว
ก็เดี๋ยวมึงก็ไปจัดการเองแล้วจะทำอะไรแต่ถ้าเดี๋ยวถ้าว่างก็เดี๋ยวเข้าไปหาด้วยวันไหนเข้าเปล่า
ยังมีอีกเรื่องนึงป้าไปป้าย
ทำอะไรอีกอะ
ร้านเนี่ยพาไปร้านเนี่ย
ยังทำอีกเหรอ
ใส่กล่องใส่กล่อง
ใส่ของที่อะไรซื้อขมกเหรอไอ้เหี้ย
เวสป้ายังไม่เริ่มเลยแต่ได้รถใหม่
โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่ก็ซื้อมา Honda นั่นก็เวสป้ายิ่งจะแต่งอีกเอาถามจริงนะพวกนี้ก็ไม่เห็นทำคลิปเอาเงินจากไหนเนี่ยคุณไปรับล็อตใหญ่มาฝั่งนู้นมาเนี่ยฮะหรืออะไร
ไม่ใช่ทำงานประจำแล้วเงินมันมันสูง
อ๋อ ช่องจ่าแตงก็คงไม่ทำแล้วแหละ
ก็ทำอยู่ช่วงนี้มันโควิดไง
<laughs> อ๋อ
นี่เดี๋ยวทำอะไรนะ FD The Series
FD The Series
เดี๋ยวเรียกมาถ่าย
โอ้โหแต่กูคิดตังค์นะเรียกกูมาถ่ายอ่ะ <laughs> นี่ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้
เฮ้ยกูเห็นหน้าไปไหนมัน
ฮะ
ไปไหนมา
อยู่หลังกล้องไง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็พามาดูรถไอ้จ่ามันหลังจากที่มันซื้อเวสป้ามาแล้วก็ซื้อ Honda Civic FD มาวันนี้ก็พาไปดูกันแล้วก็บางอย่างก็เป็นความรู้ให้ท่านที่แบบคุณผู้ชมที่แบบใครที่ซื้อรถมือสองมาก็บางอย่างก็อาจจะช่วยท่านได้นะครับบางอย่างก็อาจจะรู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรถ้าจะซื้ออะไรพวกนี้ก็ควรจะศึกษาไว้นิดนึงหรือไม่ก็พาคนที่เขาดูเป็นไปอย่าใจร้อนเป็นวัยรุ่นเหมือนไอ้ห่านี่เห็นแค่ของถูกอย่างเดียวก็ประมาณนี้แล้วดูกันว่าไอ้ FD คันนี้หอยจ่ามันจะไปถึงท่าไหนนะครับตอนนี้ก็ให้มันใช้แบบ3สูบไปก่อน <laughs> ระหว่างนี้วันนี้ไปก่อนแล้วครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยโอเคไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ